สวัสดีครับพบกันอีกครั้งแล้วนะครับในเดือนมิถุนายนกับผมอาจารย์มดดำอักษรรูนโบราณครับที่จะมาทำนายดวงการงานของท่านตลอดทั้งเดือนมิถุนายนนี้ครับว่าดวงการงานของท่านเป็นอย่างไรกันบ้างครับทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าดวงการงานของท่านที่เกิดในราศีมีนตลอดทั้งเดือนมิถุนายนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ได้อักษรรูนที่ชื่อว่า U ขึ้นมานะครับจากภาพไปนี้นะครับแล้วรูนตัวนี้เนี่ยผมทายเลยว่าสภาพดวงการงานเนี่ย ให้ระวังว่าจะมีความเจ็บปวดทรมานใจเกิดขึ้นอีกทั้งเนี่ยระวังจะเจองานที่ดูเร่งรีบ อีกอย่างหนึ่งนะให้ระวังว่าจะมีเกณฑ์ของหัวหน้างานหรือมีออเดอร์ออเดอร์งานหรือ job งานอะไรบางอย่างที่เข้ามาอย่างเร่งด่วนครับรับรองว่าการทำงานในเดือนนี้เนี่ยจะมีแต่ความโกลาหลวุ่นวายจะพบเจอแต่ในเรื่องของความเครียดความรู้สึกว่าเจองานที่โดนบังคับเจองานที่โดนฝืนใจเกิดขึ้นจนทำให้ตัวเราเนี่ยรู้สึกแบบไม่ถูกใจไม่โอเคกับงานเลยในช่วงเดือนนี้นะครับหลายๆอย่างก็ต้องใช้ความอดทนใช้สมาธิที่ดีนะถึงจะผ่านพ้นแปลกปัญหาที่วุ่นๆตรงนี้ให้ไปได้ด้วยดีครับหากท่านต้องการทราบดวงการงานของท่านเพิ่มเติมสามารถโทรมารับฟังได้ที่ดอกจันสามสามหกสองหนึ่งและโทรออกครับแล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้าสวัสดีครับ